ครับ
เจนชัดเจน ครับ
เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เดี๋ยวรบกวนอ่าช่วยแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์เราด้วยเนาะ นะครับ ก็จะใช้เวลาก็สำหรับการข้อมูล ก็จะ เราเรียนเป็น
ไม่ได้
ครับ ความสัมพันธ์ความไม่เป็นอาจารย์มาย้อนหนังคนสามารถเรียนจะต้องมีราคาเพื่อให้กับเจ้าที่ในที่สามสามข้อมูลที่ได้ ขั้นตอนการออกข้อมูลโดยการลองยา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 เรียกว่าเราเรียกว่าที่นะครับที่เรียกที่หนึ่งเราต้องศึกษาข้อมูลงานหรือออกแบบว่างานนี้ได้นะตัวอย่างที่นี่เลยนะขั้นตอนการที่ที่ว่าลงก่อนจะเริ่มต้นเป็นขั้นตอนเราเราจะก่อนนะก่อนเข้าการที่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 จะเป็นผู้ทำงานที่ให้บริการร้านที่เป็นก่อนคือที่ที่เราที่จะมาก่อนว่าคนที่เราพ่อแม่ผู้ที่จะมาที่บ้านคนที่จะผู้ชมจะที่เป็นอะไรเกิดนะครับให้คนได้เห็นเนาะก็ครับที่ได้ที่ครับเช่นต่อขายนี้เช่นหมูกระทะหนึ่งวันคนคนคนที่สามารถให้นะครับอย่างเช่นที่ตำบลแม่สองที่ตำบลนะครับผ้าแดงที่ที่ตำบลปู่เยอะนะครับแล้วก็แล้วก็เรื่องของยาการสัญลักษณ์นะครับศึกษาที่สองอันนี้คือ แต่ครับอันนี้ครับการแบบข้อมูลครับ อันนี้ตัวอย่างข้อมูลเราเห็นนะครับอาจจะไม่เอาตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างที่อันนี้คือการวิเคราะห์แบบจำลองยาข้อมูลที่เกี่ยวกับสินค้าโนโนเนมก็ที่นะก็คืออย่างเช่นว่าผลครับสินค้าจากผู้ผลิตรายเดียวแต่ผู้ผลิตรายรายหลายข้อมูลของผู้ผลิตรายผู้ผลิตผู้ผลิตที่นะครับเขียนนะครับว่าข้อมูลเยอะเก็บข้อมูลที่เป็นการติดต่อสื่อครับข้อที่สองข้อมูลทางสารแล้วมีการผลิตการของเราเน้นหน้านะก็อยากขอกำลังว่าคนคนนี้ที่ว่าอะไรนะเราสุดที่สามคน ของนั่นขายถืออะไรที่เกี่ยวข้องข้อที่สี่ข้อมูลนะตัวอย่างการขายข้อมูลผู้ขายข้อมูลนะนะเราได้ว่าข้อมูลนี้นะครับก็มาสู่ตอนแบบจำลองตัวอย่างนะที่วันนี้ก็หมดครับการข้อมูลกระแสข้อมูลครับเพิ่มเติมข้อมูลประกอบด้วยที่นะครับที่กำหนดชื่อเองนะครับที่ข้อการที่สำคัญว่าเราต้องเอาเอาเองนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับในการต้องพูดของแรกนะครับหรือสภาพสภาพนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณให้เราได้ตัวการที่ที่ครับเราจะมาดูตอนนี้ลองครับลองลองคิดว่าข้อมูลเกี่ยวกับการขายอะไรเนาะเดี๋ยวจะขอใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเราข้อมูลเกี่ยวกับขาย นี่ทั้งสิบสองคนเราได้ยินไหมครับ คุณที่ทองครับ
ดีค่ะ
โอเคนะทุกคนสะดวกเอากระดาษขึ้นมาไหมหรือยุบได้
สะดวกค่ะ
อ่าเราคุณคุณเทิดเราจะถามทีละคนครับอ่าคุณเทิดอยากอยากจำหน่ายค้าอะไรเพื่อให้เขาต้องกลับไปงานของเรา ทำกันนะสองคนก็ทดสอบในใน อะไรครับคุณศักดิ์ ขายน้ำพริกโอเคคุณเป็นนภาของ อะไรนะ สติ๊กเกอร์
อยู่
ครับคุณอาริยาขายครับ เอาคุณจริยาขายเนาะ โอเคครับพร้อมนะครับคุณสวัสดีครับ
ขายซื้อค่ะ
ขายหนังสือโอเคครับคุณลาพร
จะ
ขายอะไรครับ
ขายหมวกค่ะ
ขายหมวกมาฝากเพื่อนนะตอนนี้ครับ
อาหารเสริมค่ะ
คุณมีอาหารน้องโปรตีนไหม
ใช่ค่ะ
คุณขายไปนะ
ขายกระเป๋าค่ะ
ขายเขาอ่าได้เลย ขายได้ขายเดี๋ยว ต่อมาคุณพุทธา
ขายเสื้อผ้าค่ะ
ขายเสื้อผ้าครับคุณสัสิกา การจะขายอะไรครับ
ขายรองเท้าค่ะ
ขายรองเท้าอ่าคุณทีที คุณตัวที
ตัวนี้น่าเป็นโยนะใช่ไหม
ใช่ไหมทีที
เห็นมันบอกว่ามันจะเข้ามาเรียนแต่ไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไร
น่าจะเป็นคล้ายๆท่านั่งบันได โอเคมีใครไม่อ่าเสนอข้อไหมครับ
เก๋ไปไหนแล้วพี่
คุณเกไรเดอร์ ก็รับรู้กันนะโอเคครับตอนนี้ขั้นตอนแรกนะครับนักศึกษาควรรู้ว่า อยาก ทำหรืออยากขายอะไรบ้างเราวิเคราะห์ที่ครับว่า attribute ก็คือ มีกลุ่มเป้าหมาย เช่นร้านขายน้ำพริกไปครับ
ครับ
ร้านขายพริกเสียเสื้อผ้ามีใครบ้างมีอะไรบ้าง attribute ก็คืออยากให้มีเมนูบ้างให้มีเมนูบ้าง
มีอาจารย์อาจารย์
แต่ละมีบ้างครับเราลองช่วยนะ หรือบางคนว่าไปหน้าร้อยสามเลยนะเขียนลงไปได้เราเราเวิร์กเนาะเพราะว่าถ้าทำ
จะแบบร้อยทำแบบ
เป้าหมายนี่คือว่าเออของลูกค้าเราใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเราจะหมายของ
ร้อย
ก็คือ
ลูกค้าเพศไหนใช่ไหม
เราเราจะขายให้ใครเป้าหมายครับข้อมูลการขายจากชายผู้หญิงจะดีไซน์ใช่ไหมครับอย่างเช่นกระเป๋านี้ มีกลุ่มเป้าหมายอะไรบ้างก็คือเมนูของผู้ซื้อกับเราควรมีเมนูอะไรบ้างเราพูดให้เราง่ายๆคือหนึ่งเรารู้ว่าเราจะขายร้านอะไรใช่ไหมครับร้านขายอะไร สอง ผู้ขายผู้ขายมีเมนูอะไรบ้าง สาม ผู้ซื้อ ควรมีอะไรบ้างมีเมนูอะไรบ้างเกี่ยวกับผู้ซื้อข้อมูลอะไรบ้างครับ เพราะว่าถ้าสอนแบบที่บิวอีกระงเนาะเพราะว่า attribute ก็คืออะไรครับชื่อหลัก attribute ก็คือชื่อเมนูย่อยที่อยู่ในเมนูหลักของเรา ส่วนคีย์สำรองหรืออะไรคือข้อมูลที่เป็นปีกย่อยลงมาอีก ทุกคนเขียนลงไปเลยในกระดาษก็ได้หรือตรงก็ได้นะครับหนึ่งร้านขายอะไรครับ หัวข้อแรกเลยคือหนึ่งเปิดร้านขายอะไรข้อสองผู้ขายมีเมนูที่เกี่ยวกับคนขายคือเมนูอะไรบ้างอย่างเช่นสถานที่ไหมเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคนขายนะครับสถานที่จัดจำหน่ายเบอร์โทรเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับคนขายนะที่เราจะสื่อสารนะครับขายบริเวณเรื่องต่างๆเราลองนะครับต่อมาครับผู้ซื้อควรมีอะไรบ้างอย่างเช่นชื่อนะคุณไหมศาสตร์ผู้ซื้อเพศผู้ซื้อเบอร์โทรไหมหรือที่อยู่หรือช่วงเวลาซื้อนะครับนี่คือการสำรวจข้อมูลนะครับของผู้ซื้อเนาะให้ให้เวลาเวิร์กช็อปประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะถามว่าร้านขายอะไรทำไมถึงอยากขายให้เราพูดได้เลยว่าไม่ผิดไม่ถูกร้านขายอะไรทำไมถึงอยากขายนี้นะผู้ขายมีเมนูอะไรบ้างนะครับเมนูหลักก็คือ attribute นะครับนักศึกษาเมนูหลักก็คือ attribute นะครับ attribute
ใครตัวอย่างอะ
ตัว
อาจารย์อยากได้อันไหน
ตัวอย่างจะอยู่ที่หน้า
อาจารย์ยกตัวอย่างมา
ตัวอย่างอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเป็นภาษาอังกฤษ
หนึ่งร้อยสอง
ไม่ผิดไม่ถูกวิเคราะห์ก่อนเนาะ
หนึ่งร้อยสี่เอ่อ
โอ้โห
เดี๋ยวอาจารย์จะพาสัญลักษณ์ถ้าเราวิเคราะห์เราก็ต้องใช้สัญลักษณ์ได้เนาะสัญลักษณ์แค่นี้อะไรอย่างนะ
ภาษาอังกฤษ
อาจารย์ไม่มีแบบเขียนเหมือนสั่งรายการค้าอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยมาแบบเนี้ยถ้าอย่าง
อาจารย์นี่
ไม่เราแบบเราแบบรวบรัดเลยมันจะได้เพราะว่าอันนั้นแล้วเลยนะ
นี้ใช่ไหม ไหว
อ่าหัวข้อมีสามหัวข้อหนึ่งขายอะไรร้านเขาต้องการขายอะไรสอง เมนูที่เกี่ยวกับคนที่มีเมนูอะไรบ้าง สามเมนูเกี่ยวกับคนซื้อนี่ก็มีเมนูอะไรบ้างเอาแค่สามรายการสามหัวข้อ
อาจารย์ช่วยขยายว่าเมนูคนขายกับเมนูคนซื้อได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างเป็นเมนูคนขายคนขายเรือผลิตนะอย่างเช่นชื่อนามสกุลหมายเลขที่หรือหรืออะไรต่างๆนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับนาริโอเป็นว่า พี ซี ซี ใช่ไหม ซี โอเขารู้
แล้วเมนูคนซื้อล่ะ
เมนูคนซื้ออะไรเขาข้อมูลเขาอย่างเช่นสถานภาพเพศที่นักไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
ที่อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เราสามารถดีไซน์เลยไม่
อ๋อ
ใช่ต้องมาตั้งความรู้อย่าง
ลักษณะประมาณลูกค้าชื่อหมายเลขโทรศัพท์อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ครับใช้ก่อนพอเขียนเสร็จแล้วมันถึงจะตารางได้เนาะมันจะได้ขึ้นแต่ไม่ตามคือเป็นมาก ขณะอาจารย์ตามที่อาจารย์เนาะเพราะว่าที่อะไรนะครับ อ่าเนาะให้ให้เวลาอีกประมาณแปดที่เขียนกันก่อนครับให้ผิดไม่ถูกเรามาช่วยกันเราเรียนรู้ร่วมกันนะเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาเสียลีโอไปเอาปากกาไปเขียนแม่ เหมือนลิงเสมียเลยลีโอ อ่ะนะครับช่วงที่อาจารย์ขอปิดกล้องก่อนเนาะจะมาเริ่มนะครับเริ่ม เริ่มต่อยอดการตรงมา ผังนะครับผังประมาณบ่ายสองนะครับ